Hi สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็มาอยู่กับผมแมทธิวจาก P.ONE Car Audio อีกเช่นเคยนะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยทาง MICHIGA นะครับก็จะทำการนะฮะติดตั้งตัวจอ Android เข้ากับรถรุ่นหนึ่งนะครับที่เรียกว่าเราสามารถเห็นได้ทั่วไปตามท้องถนนเลย นั่นก็คือตัวรถรุ่นใหญ่คันนี้ HONDA STEPWGN SPADA ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบหก นั่นเอง ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับทางลูกค้าก็มาทำการเปลี่ยนตัวเครื่องเล่นเดิมของตัวรถ HONDA STEPWGN SPADA ตัวนี้เนี่ยให้กลายเป็นจอ Android รุ่นท็อปจาก MICHIGA ในตอนนี้ ในสเปคที่มีชื่อว่า L เก้า Series RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด และที่สำคัญเลยสำหรับในสเปคนี้นะครับ รองรับการใช้งานในส่วนของ Apple CarPlay และ Android Auto เป็นการเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สาย หรือว่าการเชื่อมต่อผ่าน Bluetooth นั่นเอง ซึ่งสำหรับในวันนี้นะครับ ผมก็ได้ทำการเตรียมในส่วนของ iPhone เครื่องนี้จะมาเชื่อมต่อ Apple CarPlay ให้ทุกท่านได้ดู และที่สำคัญเนี่ยจะมาทำการสาธิตนะครับ การใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานไม่ว่าจะเป็น YouTube GoogleMaps และการแบ่งสองหน้าจอนั่นเอง และสำหรับในการติดตั้งในชุดนี้นะครับ ก็มีการติดตั้งในส่วนของกล้องบันทึกหน้า Android อัจฉริยะ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า เข้าไปด้วย เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าการทำงานของตัวหน้าจอตัวนี้ทำงานร่วมกับระบบเดิมของตัวรถ การใช้งาน Apple CarPlay ไร้สาย และการใช้งานแอปพลิเคชันพื้นฐานเป็นยังไงกันบ้างติดตามชมได้เลยครับ สำหรับในตอนนี้นะครับ ตัวรถ HONDA STEPWGN SPADA ในปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบหก เนี่ย ก็ได้ติดตั้งจอ Android จาก MICHIGA รุ่นท็อปในจังหวะนี้นะครับ นั่นก็คือในสเปคที่มีชื่อว่า L เก้า Series RAM แปด ROM หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ หน้าจอเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีลูกเล่นมากกว่าจอ Android ในสเปคอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของแผนที่ที่อยู่ตรงหน้าเมนูเลย นี่ก็คือตัว GoogleMaps ครับ จอเนี่ยมีความเสถียรมากๆเลยล่ะครับ นี่ฮะ สำหรับจอ Android นะครับ การใช้งานเนี่ยก็คือการใช้งานตัวแอปต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ YouTube GoogleMaps นะครับ เราก็ได้ทำการลง Netflix มาด้วย ทุกท่านสามารถโหลดแอปเพิ่มได้นะครับ จากตัว Play Store ตรงนี้เลย ก็ลงชื่อเข้าใช้นะครับ ในส่วนของ Gmail ตรงนี้นะครับ และในส่วนของตัวจอ Android ในสเปค L เก้า Series ตัวท็อปตัวนี้นะครับ ก็สามารถใช้งาน Apple CarPlay หรือว่า Android Auto ได้ โดยการเชื่อมต่อตัว Bluetooth นั่นเองครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ย เราไปดูในส่วนของสเปคกันก่อนดีกว่า นี่นะครับ พื้นที่จัดเก็บข้อมูลตรงนี้ก็คือในส่วนของ ROM นั่นเอง ใช้ไปแล้ว ยี่สิบสอง กิกนะครับ ยังเหลือพื้นที่อีกเป็นร้อยๆกิกะไบต์เลย เพื่อทำการเก็บแอปและข้อมูลนะครับ ในส่วนของพื้นที่การประมวลผลนะครับ อย่างตัว แรม ตัวนี้นะครับ เป็นตัว แรม แปด นั่นเองครับผม สามารถเปิดแอปหลายๆแอปพร้อมๆกันได้เลยนะครับ หรือว่าในส่วนของระบบนะครับ ที่เรียกได้ว่าทุกท่านเนี่ยถามกันมาเยอะมากๆเลยนะครับ Android นะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ อัปเดตกว่าตัวไหนๆเลย เป็น Android เวอร์ชันสิบเอ็ด นั่นเอง นี่ฮะ เราไปดูในส่วนของจุดที่เรียกได้ว่าเป็นฟังก์ชันนะครับ ที่มีความโดดเด่นมากกว่าจอ Android ตามท้องตลาดดีกว่า นั่นก็คือในส่วนของตัว Apple CarPlay นั่นเอง ผมได้ทำการเตรียมนะครับ ในส่วนของโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ ไม่ได้เชื่อมต่อสายชาร์จนะครับ เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธไปแล้ว เมื่อเราทำการเชื่อมต่อบลูทูธนะครับ เราสามารถกด Apple CarPlay จากตรงนี้ได้ นี่ครับ หน้าเมนูก็จะทำการเปลี่ยนไปนั่นเองครับ โทรศัพท์นะครับนี่ รายการโปรด การโทรล่าสุด รายชื่อนะครับ ที่อยู่ในโทรศัพท์เมื่อสักครู่นี้ หรือว่ากดเบอร์โทรที่หน้าจอเนี่ย ก็สะดวกมากๆเลยละครับ โดยข้อมูลของตัวโทรศัพท์ในตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะทำการอิงจากโทรศัพท์ iPhone เครื่องนี้ที่เราทำการเชื่อมต่อบลูทูธนั่นเองครับ ในส่วนของแอปอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแผนที่อย่าง AppleMaps นะครับ การนำทางอย่าง GoogleMaps AppleMaps กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ สามารถกดค้นหาตรงนี้ได้นะครับ เพื่อ อ่า พิมพ์นะฮะ เดอะมอลล์บางกะปิแบบนี้ กดเริ่มนำทางได้เลยครับ สามารถเปิดเสียงของตัว Siri ได้นะครับ การเลี้ยวขวานำทางต่างๆ
มุ่งหน้าทางทิศใต้บนซอยลาดพร้าว แปดเจ็ด
ปิดเสียงของตัว Siri ได้จากตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมปิดไว้ก่อน หยุดนำทางจากตรงนี้ได้นะครับ สิ้นสุดเส้นทางไปเลย การนำทางอีกอย่างนึงนะครับ อย่าง GoogleMaps นะครับ สำหรับ GoogleMaps เนี่ยจะมีความพิเศษกว่า คือสามารถสั่งการด้วยเสียงได้ กดค้นหาตรงนี้ กดไมโครโฟนตรงนี้ครับ ห้างเซ็นทรัลเวิลด์ ผมสั่งว่าห้างเซ็นทรัลเวิลด์ไปนะครับ โอ้โห มาอย่างเร็วเลยนะครับ เริ่มนำทางเลยแล้วกัน กดเปิดเสียงของ Google Assistant จากตรงนี้ได้นะครับนี่ ก็จะมีการสั่งนะครับว่าเลี้ยวซ้าย เลี้ยวขวา เข้าซอย ตรงไปต่างๆเนี่ยนะครับ ก็ปิดเสียงหรือเปิดเสียงจากตรงนี้ได้ กดหยุดนำทางจากการกดออกตรงนี้นะครับ และในส่วนของแอป Music Streaming นะครับ การฟังเพลงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Spotify Joox หรือว่าสำหรับเครื่องของท่านไหนเนี่ยที่มี YouTube Music นะครับ ก็สามารถใช้งานในตัวจอตัวนี้ได้ในระบบ Apple CarPlay ลองดู Joox กันก่อนเลยแล้วกันนะครับ ในส่วนของตัว Joox นะครับ ก็สามารถกดเพลงฮิตตรงนี้ได้ ลดเสียงจาก control พวงมาลัยได้นะครับ และเลื่อน track จาก control พวงมาลัยได้ นี่ก็คือตัว Joox นะครับ หรือว่าในส่วนของอีกหนึ่งแอปนะครับ อย่าง Spotify เราก็มาลองดูกันสัก playlist หนึ่งแล้วกันนะครับ control พวงมาลัยของตัวรถ HONDA STEPWGN ตัวนี้เนี่ยก็ยังใช้งานได้เลยแหละครับ ไปที่คิวนะครับ เพื่อ เอ่อ เพื่อดูนะฮะ คิวเพลงต่อๆไปของเรา นี่ก็คือเพลงต่อๆไปนั่นเองครับ เพิ่มเสียงลดเสียงจากตรงหน้าจอได้เช่นกันนะครับ เร่งเพลงนะครับจากการกดค้าง
ชีวิตที่เคยร่วมทางเคยมีเธอเคียง
หยุดเพลงจากตรงนี้ได้นะครับนี่ และสำหรับหน้าเมนูนะครับ ทางซ้ายสุดเนี่ยจะเป็นการทำงานรวม นี่คือตัว GoogleMaps ที่ผมสั่งว่าห้าง Central World ไป และนี่คือ Spotify ครับ กดเลื่อนเพลงจากตรงนี้ได้เช่นกัน อ่าหยุดกันก่อนเลยนะครับ และสำหรับแอปอื่นๆนะครับ ก็ยังมีในส่วนของแอปประชุมนะครับ อย่าง Microsoft Teams WebEx Meet หรือว่า Zoom นะครับ นั่นก็คือการใช้งานแอปประชุมหรือว่าแอปเรียนออนไลน์นั่นเองครับ การเปลี่ยนภาพพื้นหลังนะครับ กดตั้งค่าตรงนี้เลย โอ้โห สะดวกมาก กดภาพพื้นหลังตรงนี้นะครับ แล้วก็สามารถเลือกภาพได้เลย กดตั้งค่าอย่างนี้ฮะ หรือว่าเป็นรูปนี้ครับ กดตั้งค่าแบบนี้ ภาพพื้นหลังของตัว Apple CarPlay ก็จะทำการเปลี่ยนไปแล้วล่ะครับ ก็ถือว่ามีความเสถียรมากเลยนะครับสำหรับการเชื่อมต่อแบบไร้สายบลูทูธแบบนี้ นี่ก็คือการใช้งานนะครับของตัว Apple CarPlay เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานในส่วนของตัวแอปอื่นๆ ในตัวจอ Android ในสเปค แอล เก้า สุดแรงรุ่นท็อปตัวนี้ด้วยกันเลยดีกว่าครับ และสำหรับตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ เรามาดูภาพรวมกันหน่อยดีกว่าสำหรับช่องที่เราทำการเอ่อนำออกมานะครับ จะเป็นช่อง ยู เอส บี ตรงนี้ หรือว่าในส่วนของจอ Android ตัวนี้นะครับ ยังสามารถใส่ซิมโทรศัพท์ได้ครับ นี่เลย เปิดออกมาอย่างนี้นะด้านออกมาปึ๊ก สามารถใส่ซิมเข้าไปตรงนี้ได้นะครับ ก็เลือกเอานะครับ จะแชร์ Wi-Fi ไปที่ตัวเครื่อง หรือว่าจะใช้ซิมจากตัวจอ Android นั่นเอง และสำหรับรถคันนี้นะครับ HONDA STEPWGN ตัวนี้เนี่ยจะมี control พวงมาลัยมาด้วย เพิ่มเสียงลดเสียง เลื่อน track ต่างๆ เรามาลองดูในส่วนของสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นไฮไลท์การใช้งานนะครับ พื้นฐานของตัวจอ Android กันดีกว่า นั่นคือคือการเล่นแอปนั่นเองครับ YouTube กันก่อนเลยแล้วกัน Basic Basic เลยนะฮะ โอ้โห เร็วมากเลยนะครับ กดปุ๊บมาปั๊บเลย กดเลื่อนคลิปได้จากตรงนี้
ใช้ส่วนลดอกส่งฟรี กดส่วนลด
ข้ามโฆษณาได้นะครับ
นี่ไกรวิส
เพลงเพิ่มเติมจากด้านล่างตรงนี้เลย นี่นะครับ สามารถ search จากด้านบนตรงนี้ได้นะครับผม The Parkinson เนี่ยนะฮะ ก็ลองดูกันสักเพลงหนึ่งแล้วกันนะครับ เร่งคลิปได้นะครับจากตรงนี้ เพิ่มเสียงลดเสียงได้ อ่ะหยุดกันก่อนนะครับ สำหรับอีกหนึ่งอย่างนะครับ คือการนำทางจากตัว GoogleMaps เนี่ย GoogleMaps นะครับ จะมาแสดงอยู่บนนี้ด้วยเช่นกัน หรือว่าเราสามารถเปิดแอปเต็มได้นะครับ เรากดที่ตรงนี้ฮะ แล้วก็ไปที่ Map เลย นี่ก็คือตัว GoogleMaps นะครับ เหมือนเดิมครับ GoogleMaps สามารถสั่งการด้วยเสียงได้ กดไปที่ไมโครโฟนตรงนี้เลยนะครับ เซ็นทรัลลาดพร้าว ผมสั่งเซ็นทรัลลาดพร้าวไปนะครับ เพียงเวลาไม่กี่วินาทีเนี่ย เครื่องก็จะเริ่มทำการประมวลแล้วนะครับ อ่า เซ็นทรัลลาดพร้าวนะฮะ กดเส้นทางเลย ในตอนนี้นะครับ ตัวเครื่องก็จะทำการเชื่อมต่อนะฮะ อินเทอร์เน็ตกับที่ร้าน แล้วก็กดเริ่มนำทางตรงนี้ได้เลยครับ ก็จะมีเสียงของ Google Assistant นะครับ จากตรงนี้ สามารถปิดเสียงได้นะครับ อย่างนี้เลย นี่ก็คือการนำทางจากตัว GoogleMaps นะครับ แอปที่อยู่ในตัวเครื่องตัวนี้ เราสามารถแบ่งสองจอได้นะครับ กดไปที่นี่เลยฮะ สี่เหลี่ยมตรงนี้เนี่ยก็จะขึ้นแอปที่เราเคยเปิดไว้นะครับ สังเกตได้ว่าเราเปิดแอปได้หลายแอปมากเลยนะครับ เพราะว่าในตัวนี้เนี่ยเป็นตัว แรม แปด นั่นเอง และเป็น ซี พี ยู แปด core นะครับ MediaTek กดค้างอย่างนี้ครับ เพื่อวางสองจอ ขยายแอปตรงนี้ก็ได้นะฮะ เท่ากับว่าเราสามารถดู YouTube นะครับ พร้อมกับนำทางด้วย GoogleMaps จากอย่างนี้ได้เลย เพิ่มเสียงจากตรงหน้าจอได้นะครับ เหมือนเดิม หรือ control พวงมาลัยก็ยังได้ครับ เพิ่มเสียง ลดเสียง เลื่อน track นะครับ ถือว่าเป็นจอที่เสถียรมากๆในตอนนี้เลยนะครับ ผมรู้สึกได้เลย จากที่ผมได้ลองเล่นมาหลายๆจอนะฮะหรือว่านะครับ การที่เราเนี่ยทำการติดตั้งจอ Android ในสเปค L เก้า Series จาก MICHIGA ตัวนี้นะครับ เราจะมีในส่วนของเอ่อกล้องบันทึกหน้า Android นะครับ ติดมาด้วย เรามาลองดูในส่วนของกล้องของรถคันนี้กันก่อนเลยดีกว่าฮะ กด เอช ดี ดี วี อาร์ ตรงนี้นะครับ ตัวกล้องนะครับ ก็จะมีในส่วนของวันที่นะครับ เวลา ลัติจูด ลองติจูด และความเร็วนะครับสำหรับกล้องบันทึกหน้านี่นะครับ อ่า เราสามารถปรับได้นะครับ อันนี้อาจจะเห็นว่ามันก้มไปหรือเปล่า ปรับขึ้นอย่างนี้ เราจะสามารถดูภาพย้อนหลังได้นะครับ กดบวกตรงนี้ กดการเล่นครับ นี่คือวิดีโอนะครับ การใช้งานที่เราทำการบันทึกไว้ เนี่ยภาพยังตกอยู่เลยนะครับ พัดลมก็ยังหมุนนะฮะ นี่ก็คือภาพที่ผมได้ทำการบันทึกเมื่อสักครู่นี้นั่นเอง ซึ่งสำหรับตัวกล้องบันทึกหน้า เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า ตัวนี้นะครับ ยังสามารถถ่ายภาพได้อีกด้วย กดที่ถ่ายภาพตรงนี้เลย จะขึ้นคำว่าภาพรวมนะครับ ภาพรวมเนี่ยแปลว่าทำการถ่ายรูปแล้วกดบวกฮะ ลองไปดูภาพที่เราถ่ายกัน นี่คือภาพที่ผมทำการถ่ายเมื่อตะกี้นี้นะครับ เนี่ยกล้องก็กลับมาอยู่ในลักษณะที่ควรจะเป็นแล้วนะครับ สามารถย่อเป็นช่องเล็กๆอย่างนี้ได้นี่ฮะ แล้วก็จะไปดูแอปอย่างอื่นก็ได้ครับ อย่างนี้เลย ข้ามโฆษณาได้นะฮะ โอ้โห ลื่นจริงๆ อยากดูกล้องเต็มนะครับ เคาะสองที ขยายเต็มจอเหมือนเดิมเลยแหละครับ นี่ก็คือการใช้งานนะครับ ในส่วนของกล้องบันทึกหน้า Android อัจฉริยะ เอ็ม จี ศูนย์ศูนย์เก้า จาก MICHIGA นั่นเองครับ นี่ฮะ มาอยู่ในเซตเดียวกับตัวจอ Android ตัวนี้เลยครับ และสำหรับในตัวจอ Android ตัวนี้นะครับ เรายังทำการติดตั้งนะครับ ร่วมกับตัวกล้องมองหลังอีกด้วย วิธีการใช้งานกล้องมองหลังนะครับ เราก็ไปที่เกียร์ถอยหลังเลย <coughs> ไปที่เกียร์ อาร์ นะครับ ภาพจากกล้องมองหลังเนี่ย ก็จะมาแสดงอยู่บนหน้าจอตัวนี้ด้วยนะครับ ก็เรียกได้ว่าจอ Android ของเราเนี่ยสามารถทำงานร่วมกับระบบเดิมของรถได้อย่างสมบูรณ์แบบเลยแหละครับ ไม่ว่าจะเป็น control พวงมาลัยหรือว่ากล้องหลังนั่นเองครับ ครับผมและสำหรับจอ Android จาก MICHIGA นี่นะครับ ก็ไม่ได้มีแค่ตัวจอ Android ที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถ HONDA STEPWGN เท่านั้นนะครับ เพราะว่าจอ Android จาก MICHIGA เนี่ยยังมีอีกหลายรุ่นหลายสเปคนะครับ ที่สามารถติดตั้งเข้ากับรถรุ่นต่างๆ ในประเทศไทยได้อีกหลากหลายร้อยรุ่นเลยแหละครับ และสำหรับท่านไหนนะครับที่สนใจในตัวจอ Android ติดรถ HONDA STEPWGN SPADA แบบนี้ หรือว่าจอ Android ที่ติดตั้งเข้ากับตัวรถรุ่นอื่นๆเนี่ยก็สามารถโทรมาหาเรานะครับได้ที่เบอร์ ศูนย์ สอง เก้า สาม สอง สาม สี่ แปด ห้า ครับ ศูนย์ แปด สี่ ห้า สอง สี่ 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 สาม สาม เยี่ยมชมเว็บไซต์ของเรานะครับ ดูสินค้าอื่นๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์และสินค้าจากทาง P.ONE Car Audio ของเราได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คาร์โปรมาร์เก็ต ดอท คอม ครับ หรือว่าเข้ามาเป็นเพื่อนกับเรานะครับ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับนวัตกรรมในรถยนต์และจอ Android จาก MICHIGA ได้ที่ ไอ ดี Line แอส ไอ พี โอ เอ็น อี นั่นเอง และสำหรับท่านไหนนะครับที่ชื่นชอบในวิดีโอคลิปนี้เนี่ยก็สามารถกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ได้นะครับที่ปุ่มสีแดงด้านล่างนี้เลยเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางเรา P.ONE Car Audio นะครับสำหรับในวันนี้เนี่ยผมแมทธิวนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนกับรถ HONDA STEPWGN SPADA คันนี้ ซึ่งได้ติดตั้งจอ Android รุ่นท็อปจาก MICHIGA L เก้า Series ตัวนี้แหละครับ บ๊ายบายครับ